ช่วงมอเตอร์เวย์ครับวงแหวนรอบนอกช่วงตัดมอเตอร์เวย์ นะฮะไปที่ขามทะเลสอแล้วไปออกที่ถนนมิตรภาพครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชม ข้างบนนี้นะฮะเป็นสะพานวงแหวนรอบนอกที่ตัดมอเตอร์เวย์นะครับท่านผู้ชม ที่ตัดกับ ถนนมอเตอร์เวย์นะครับจะเริ่มจาก วงแหวนรอบนอกที่ขามทะเลสอ ครับขับตรงไปนะ จากตรงนี้ อีกระยะประมาณสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่าน ชมเส้นทางที่ขับจาก มอเตอร์เวย์ขามทะเลสอนะครับจุดขามทะเลสอไปที่ อำเภอขามทะเลสอและออกยังถนนมิตรภาพ นี่ครับ เราก็จะเบี่ยงเข้าถนนในส่วนของวงแหวนรอบนอกครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเอ่อช่วง ถนนมอเตอร์เวย์นะครับอันนี้เป็นวงแหวนรอบนอกค่อมถนนมอเตอร์เวย์นะครับท่านผู้ชม ถ้าสมมติว่าทางท่านที่มาจากมอจากจากมอเตอร์เวย์ จะมาแยกที่ขามทะเลสอจะไปที่ในส่วนของถนนมิตรภาพหรืออำเภอขามทะเลสอไปยังไงดูคลิปนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเส้นนี้ลงมาเลยครับท่านผู้ชม นี่เป็นเส้นนี้นะครับที่เราอยู่ในเลนนี้เลย ตรงไปนะครับท่าน นี่ครับท่านผู้ชมครับไปนครราชสีมาเอ่อสามสิบสองกิโลไปสระบุรี นะฮะหนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลด่านขุนทดสามสิบห้ากิโลครับท่านผู้ชม เส้นนี้ที่จะใช้เดินทางครับท่านผู้ชม นะตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของวงแหวนรอบนอกอำเภอขามทะเลสอ ที่ขับรถมาจากเอ่ออำเภอสูงเนินครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของวงแหวนรอบนอกอำเภอขามทะเลสอครับ ตรงไปสระบุรีครับท่านผู้ชมอำเภอสูงเนิน นะฮะอำเภอสีคิ้วนะหรือจะเอ่อไปเลี้ยวขวาไปทางด่านขุนทดนะครับหรือไปทางนครราชสีมาได้แต่เราจะเอ่อ รีวิวเส้นทางให้ท่านว่าไป มิตรภาพครับหรือไปนครราชสีมานั่นเอง นะครับเราก็จะเข้าช่องนครราชสีมาครับท่านผู้ชม นี่ครับถ้าเป็นสระบุรีตรงไปกรุงเทพตรงไปครับท่านผู้ชม เป็นการรีวิวเส้นทางจากมอเตอร์เวย์ นะช่วงขามทะเลสอท่านจะมาที่อำเภอขามทะเลสอไปที่ถนนมิตรภาพไปอย่างไรครับนี่ครับ ช่วงนี้ยังทางไม่เปิดให้ใช้เป็นสาธารณะนะครับให้โปรดระมัดระวังการใช้เส้นทางหน่อยครับ นะฮะถ้ามาถึงเลนเอ่อเลนนี้ถ้าท่านเอ่อเลี้ยวตรงไปท่านก็จะไปชัยภูมิไปด่านขุนทดแต่ถ้าท่านชิด ชิดซ้ายท่านก็จะไปนครราชสีมาแล้วก็ไปเข้าตัวเมืองอำเภอขามทะเลสอผ่านเอ่อผ่านอำเภอขามทะเลสอไปออกที่ถนนมิตรภาพเดิมครับ นี่ครับ ทางยังไม่เปิดให้ใช้เอ่อเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมโปรดใช้ความระมัดระวังในการใช้เอ่อถนนหน่อยครับท่านผู้ชม นี่ครับเราก็จะมาออก นะฮะตรงเส้นนี้ตรงไปอำเภอขามทะเลสอเลย ครับตอนนี้ทางยังไม่เปิดให้ใช้เป็นทางการนะครับท่านผู้ชมยังปิดอยู่ อันนี้เราก็จะมาเข้า ถนนหลักนะในส่วนที่ไปอำเภอขามทะเลสอ นะครับไปอำเภอขามทะเลสอก็ประมาณสองกิโลเมตรครับ ครับเราก็จะเข้าอำเภอขามทะเลสอครับ นี่นะครับเขตตำบลขามทะเลสอ ตรงนี้จะเป็นโรงพยาบาลครับ ครับนี่นะครับคือตัวเมือง อำเภอขามทะเลสอนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียน อนุบาลครับอนุบาล ครับโรงเรียนอนุบาลที่ขามทะเลสอ นี่ครับท่านผู้ชมเทศบาลตำบลขามทะเลสอ ครับตรงนี้ยังเป็นตัว เมืองของอำเภอขามทะเลสออยู่นะฮะเราก็จะตรงไปอีกไม่เกิน สี่ถึงห้า กิโลเมตรเราก็จะแยกนะฮะเป็นถนนมิตรภาพแล้วครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เรารีวิวเส้นทางจากมอเตอร์เวย์ครับที่อำเภอขามทะเลสอ ครับ ไปในส่วนของถนนมิตรภาพครับ ท่านผู้ชมครับหากชมคลิปนี้แล้วนะฮะเอ่อ ชอบใจให้กด subscribe นะฮะเอ่อกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานเราด้วยเราจะได้มี นะฮะกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมานำเสนอท่านครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตรงไปนะฮะตรงนี้เป็นถนนหกเลนครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นถนนออกถนนมิตรภาพเดิมนะครับไม่ใช่ถนน วงแหวนรอบนอกครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเอ่อสะพานข้ามทางรถไฟนะครับท่านผู้ชมสะพานข้ามทางรถไฟ นะครับที่จะซ้ายเราก็จะเลี้ยวไปสถานีรถไฟโคกกวดครับ นี่ครับเอ่อตรงไปนครราชสีมานะครับสระบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็ขับมาถึงตรงสะพานข้ามทางรถไฟนะครับทางเข้าขามทะเลสอครับ ครับท่านผู้ชมครับด้านหน้าก็จะเป็นถนนมิตรภาพแล้วครับท่านผู้ชม นะฮะ เราจะพาท่านนะฮะเข้ามาถึงทางแยกด้านหน้า นะครับ ที่ปากทางเข้าขามทะเลสอครับท่านผู้ชม นะครับก็จะเขียนเอาไว้นะฮะสระบุรีกรุงเทพไปทางนี้นะฮะโอเค นะครับส่วนป้ายบ่งบอกตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นป้าย นะฮะเอ่อต่างๆนะครับเช่นเช่นเอ่อป้ายอุทยานต่างๆซึ่งทางนครราชสีมาจัดไว้ นี่ครับท่านผู้ชมถ้าเราเลี้ยวซ้าย เราก็จะไปบนถนนมิตรภาพเข้าตัวเมืองเอ่อนครราชสีมาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือบนถนนนะฮะมิตรภาพ แค่นี้แหละครับท่านผู้ชมท่านก็ยังมาถึงถนนมิตรภาพแล้วท่านผู้ชมครับ